ยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอ การจัดการเรียนการสอน กศน.อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ภายในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 กศน.อำเภอสิรินธรได้นำมาตรการการป้องกันตามหลักของกระทรวงสาธารณสุข สู่การบริหารงานของนางเมตราสารการ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสิรินธร โดยกศน.อำเภอสิรินธรได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ใน 5 รูปแบบ ดังนี้ แบบที่ 1 การเรียนการสอนแบบออนไซต์ กศน.อำเภอสิรินธรได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบพบกลุ่ม ในกศน.ตำบลทั้ง 6 แห่ง ได้มีมาตรการ มีการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด แบบที่ 2 การเรียนการสอนออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ มีการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน LMS และใช้โปรแกรม Line Meet ในการพบกลุ่มกับนักศึกษา แบบที่ 3 On Demand การจัดการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ การใช้ QR Code ที่ใช้เป็นสื่อหนังสือออนไลน์ โดยผ่าน e-book ในการอ่านหนังสือออนไลน์ สื่อส่งเสริมการอ่าน Facebook Line แบบที่ 4 การเรียนการสอนออนแอร์ การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบ DLTV ผ่าน ETV
ยิ่งเหมือนเดิมนะครับ
โดยให้นักศึกษาสมัครเข้าเป็นสมาชิก
ไม่ต้องห่วงเรื่องการเรียนการสอนนะครับ ขอให้ส
และให้เข้าเรียนตามตารางออกอากาศของ ทีวี และยังมี YouTube ETV Facebook และก็สื่อดิจิทัลของ ETV แบบที่ 5 On Hand เป็นการจัดการเรียนการสอนโดยครูไปแจกเอกสารใบงาน คู่มือหนังสือแบบเรียนให้กับผู้เรียนที่บ้านในทุกพื้นที่ กศน.ตำบล ในเขตพื้นที่อำเภอสิรินธร